มันบวมขนาดที่ว่ามันเหมือนอึ่งกัดเม่าอ่ะ
เออ
มันพร้อมที่จะบบตลอดเวลาถ้าสมมติเอาเข็มมาบองอ่ะ คือบบเลยนะคะระเบิดเลยนะคะ
บเลย เออ
สะใจมาก แล้วสวัสดีเจ้า
เจ้าเป็นจะได้พ้องพี่โอ ได้ข่าวว่าไปเกาหลีมา
แม่และเจ้าไปทำศัลยกรรมครบหนึ่งเดือนแล้ว
ว้ายไปทำอะไรมาบ้าง
โอ้เยอะแยะมากมาย
อาทิเช่น
อาทิเช่นจมูกเห็นได้ชัด
เอาเดี๋ยวหันข้างสิ เอออุ้ยปลาย slope อยู่นะ เออปลายพุ่งอยู่นะ เมื่อก่อนมันเหมือนแบบเหมือนหัวเข่าอ่ะ
หัวเข่า
เออเหมือนเหมือนแง่งขิงแบบสองแง่ง
จริง เหมือนอืมข้อศอกหมา
เออ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบ เอออะตัดสินใจไปทำดีกว่า
เออ
คือพื้นฐานหน้าเรามันเหี้ยอยู่แล้วด้วย หรือยังไงหรือมันไม่ไหวแล้ว มันแบบโอ้บ่ไหวแล้วมันมันเท่ามันสาบเท่ามันยังไงหนู
เพราะมันมีอีหมาตัวหนึ่งมันบอกว่าอีแก่วิแก่จังเลยอีแก่อย่างงี้
เออ อุ้ยเหรอ โอ้ยมันพูดแรงเนาะอีนี่เนาะ
เออ มันตำใจ
เออ
วันนั้นก็เลยจองตั๋วไปเลย
ไปเลย
อืมรำคาญอีหมานั่นน่ะ
เออ
อีหมาเนี่ย
ไม่แต่ว่าคือแก้มหนูมันก็เหมือนคนนั่งขัดสมาธิจมูกมันก็ใหญ่หน้าผากมันก็กว้างอะ
ใช่ ใช่ มันมันเหมือนคนนั่งแล้วก็หัวเข่าอยู่สองข้างข้างข้างแก้มอย่าง
แล้วตอน เออมันเหมือนคนนั่งสมาธินั่งวิปัสสนาอยู่ในหน้าเราอะ
เออ อืม
แล้วตอนนั้นคือมันเสียความมั่นใจไหม
เออไม่ ตอนนั้นคือรู้สึกว่าตัวเองสวย
เออ
รู้สึกว่าตัวเองสวยแล้ว พอแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เออ
เออ ก็เลยแบบอ่ะนู่นนี่ แต่มันมีหมาแบบ บอกว่าอีแก่
เออ
ทำเลย
ก็คือมันแบบมันมั่นใจแต่มันมั่นใจเกินเหตุไป
อ่าอืม มันดึงกูลงจากความมั่นใจอ่ะ ก็เลยเออไปหน่อยนะอย่าเนาะ
เอออ่ะแล้วไปเจอได้ไงหนูมันโรงพยาบาลเยอะมากนะที่เกาหลีอะทำไมถึงไปเลือกที่นี่
ใช่ เพราะว่ารู้จักผ่านคนรู้จักรู้จักอีกทีนึงจากนั้นเราก็แบบไปศึกษาไปดูผลงานของคุณหมอ
อ่ะ เออ
ดูเคสโรงพยาบาลว่า
อืม
เออ เป็นยังไงบ้าง ตอบโจทย์นะ แล้วก็ไปดูคุณหมอด้วยเวลาคือเวลาเราไปทำศัลยกรรมอย่างเงี้ย
อืม
นอกจากดูเคสแล้วก็ต้องดูว่าคุณหมอเนาะ คุณหมอว่าผลงานคุณหมอเป็นยังไงบ้าง
อืม
คุณหมอถนัดเรื่องไหนเชี่ยวชาญด้านไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งโรงพยาบาลที่นี่ไปทำคือโรงพยาบาลศัลยกรรมเอทประเทศเกาหลี
อืม อ๋อ
เอออยู่อยู่ย่านอาปูจอง
อ๋ออยู่ใกล้ๆพวกรถไฟฟ้าเลยสิเดินทางสะดวก
โอ้ใช่ใช่
อ๋อเหรอไปคนเดียวไม่ใช่เหรอไม่มีเพื่อนไม่บอกใครเลย
ไปคนเดียวจ้า ไปคนเดียวหมายถึงว่าไปเองกินเอง เที่ยวเองรักษาตัวเองทำศัลยกรรมเองดูแลตัวเองฟื้นฟูเอง
เออ เออ
แล้วอยู่ใกล้โรงแรม
สองนาทีสามนาทีเหรอ
ใช่สองสามนาที อุ้ยเหมือนรู้ เหมือนได้สัมภาษณ์กันมาแล้วก่อน <laughs>
<laughs>
เหมือนสัมภาษณ์มาแล้วหนึ่งรอบ
ก็ถ่ายรอบสองแล้วเนี่ยอีดอกฟุตมันไม่ได้อ่ะ
ก็คนแง่วบอกว่าเอาถ่ายแนวนอนแนวนอนมาเป็นแนวกล้อง
มันอู้ตอนไหนบอกได้อู้เลยหนู
ง่าวมาก
อะไรยังไงต่อก็เคยเลือกที่นี่ว่าอ่ะมั่นใจแล้ว
ใช่ก็เลยมาดูคงดูเคสอะไรอ่ะตอบโจทย์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัวเหรอหนู
กลัวเรื่อง
ศัลยกรรมอ่ะ ไม่คือแบบคือเข้าใจไหมว่าพื้นฐานเราอะเราไปอะคือหน้าเราเหี้ยอยู่แล้วแล้วถ้าเราทำออกมามันเหี้ยกว่าเดิมล่ะทีเนี้ยแหละ
มันไม่มีทางที่จะมันเรียวหู้กว่าเดิมคือถ้าสมมุติว่าเรารอมันจะใครจะไปโอ้นี่อีคนเนี้ยก็จะถามมาทำไม
อืม เออ
คนเขาน่ะเป็นร่ำเป็นรวยเป็นมหาเศรษฐี
เออ
เขาไม่นะมาคบกับเราโอ้นี่นี่นะไม่ได้เมื่อก่อนนะโอ้ชวนไปไหนมันได้หมดไปสินู่นนั่นนี่หรือตอนนี้โอ๊ยไม่ว่างนู่นนั่นนี่โอ้ธุรกงธุรกิจโอ้ยเขาจะมาคบกับเรายังไงคนเบี้ยร่างนะ ตายห่า
ก็มันต้องมีงานมีการมันก็ต้องรับผิดชอบงานสิวะ
นี่ไปจ้วนไง
เออใช่ไงหนูไปกระทันหันนี่ยังไม่รู้แล้วหนูไป
ก็ใช่ไง
ก็เห็นลง story นี้ยังนี่ยังงงเลยอืม
ไม่มีใครรู้ค่ะ ไม่ต้องมีใครมานอยว่าทำไมไม่บอกฉันด้วยไม่มีใครรู้ค่ะในโลกใบนี้
ไม่แต่ปกติหนูกลัวนะตั้งแต่ไปฮ่องกงหนูยังกลัวเลยแล้วหนูกล้ากล้ามั่นยังไงไปเกาหลีคนติดตมเยอะมาก
ใช่ ไม่มีคนไทยที่รู้จักเลยนอกจากเอเจนซี่
ที่รออยู่ที่โรงพยาบาล
ใช่
อ๋อเหรอ
อืมใช้ชีวิตเองจ้ะ
อุ้ยเลิศนะเออทีนี้มาที่ขั้นตอนบ้างพี่โอ
มั่นไหม คือทั้งหมดที่จะทำก็คือ
อืม
ลดขนาดหน้าผาก
เออ
นี่นะลดขนาดหน้าผาก
เออ
เปิดหางตาเพราะว่าตาเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นแบบตาเชิดขึ้นมันจะดูดุใช่เขาก็จะเลยเปิดหางตาให้มันตาดูแบ๊วใช่
อ่า ตาเฉียวตาเฉียว ให้มันดูละมุนเออ
ต่อไปคือจมูก
เออ
จมูกซึ่งใหญ่มาก
เออ
ซึ่งใหญ่มากเมื่อก่อนแล้วก็ทุบโหนกแก้ม
อ่า
เออเมื่อก็ตัดโหนกแก้มเนาะเขาเรียกว่าอะไร
เออตะไบตะไบ
เหลาอะไรสักอย่างเนี่ยโหนกแก้มเพราะมันใหญ่มาก
เหลาโหนกแก้มเออ
แล้วก็ลิฟต์หน้าขึ้นให้มันดูตึง
อ่า อ๋อ
เออซึ่งจมูกหมอบอกว่าหมอเห็นครั้งแรกหมอสะดุ้งค่ะหมอตกใจหมอว่าอุ้ย
ว่า
เป็นแกนซิลิโคนที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิตว่ะ
วายหมอศัลยกรรมว่าอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้จริงๆเนอะโอ้ยแสดงว่ามันใหญ่จริงหนูแล้วพอดูสแกนกะโหลกอ่ะ โอ้ด้วย อย่างนี้แหละค่ะ
เป็นแท่งไง
เป็นแท่งเนี่ยเกือบหนึ่งเซนอ่ะ
ไม่แต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาจะเหลาจากซิลิโคนแท่งเดียวแล้วยัดใส่เข้าไปทั้งอันดื้อๆไง
ใช่เมื่อโอ้สิบกว่าปีแล้วหนูตั้งแต่ปีห้าสามอ่ะ
เออใช่มันนี่เออ
โอ้แล้วเป็นแท่งละเอียดแล้วเมื่อก่อนก็นึกว่าตัวเองอ่ะจมูกใหญ่ตามกรรมพันธุ์อยู่แล้วอืมก็ว่าสวยแล้ว
เออ เออ
ที่ไหนได้ค่ะสั้นและใหญ่
เออ
มันดังหมา
คือผิดสัดส่วน
จมูกหมู
เออ
ใช่แล้วก็โหนกแก้มที่เห็นเป็นลูกส้มใหญ่ๆนะ
อืมอืมอืม
อย่าเพิ่งมั่นใจนะคะมันไม่ใช่ลูกส้มอะไรค่ะนะมันคือกระดูกค่ะ
เออ หรอเลยเลยต้องสบายเหรอ
มันคือใช่ต้องตะไบมันคือกระดูกแล้วแบบต้องตะไบออกแล้วก็ให้มันดูละมุนขึ้นมันเข้ากับจมูกทรงใหม่ของเรา
ว้าย อ่า อ่า
ซึ่งจมูกตรงเนี้ยเอาตรงหูแล้วก็กระดูกอะไรนะซี่โครงเออมาทำมันก็เลยดูแบบ
ซี่โครง มาทำ
ยาวขึ้นอะไรเงี้ย
เพื่อให้มัน slope สูงได้เยอะขึ้นอ่า
เอออันนี้มันแบบแบบ slope
คือมันป้องกันมันเป็นการป้องกันเรียกว่าการทะลุแหละถ้าเป็นซิลิโคนมันจะทะลุง่ายใช่
หรอ เอออุ้ยเชี่ยวชาญ
เนื้อเยื่อเทียมมันก็จะแบบมีความเสี่ยงทะลุแต่อาจจะน้อยแต่การใช้แบบของในร่างกายมันก็จะคือไม่ไม่เสี่ยงแพ้แล้วมันจะทำให้สูงได้ขึ้นใช่
อ่า เหรอ อ๋อเหรอแต่ว่าก่อนที่จะมาเจอคุณหมอเราต้องแบบไปเช็คร่างกายไปอัลตราซาวด์ไปให้พร้อมตรวจหัวใจตรวจอะไรอย่างเงี้ยให้พร้อมแล้ว
มันเป็น เออ ว่าร่างกายเราพร้อมกับการผ่าตัด
ใช่ต้องพักผ่อนไปนะรู้ไหมว่าเนี่ยขึ้นเครื่องตีสองแล้วเนี่ยไปถึงที่สนามบินเที่ยงวันแล้วเนี่ยมีมีไฟตอนตีสอง
อืม อ่า
นี่ก็เวิร์นเวอร์
อ๋อหนูไปสนามบินสุวรรณภูมิแต่เที่ยงแต่บินตีสองไปทำไปทำยะอย่างจะหนู
ใช่ กลัว
กลัวกลัวตกเครื่องเหรอ ตีสอง
เป็นคนกลัว
อีดอกออกสามทุ่มถนนโล่งๆก็ได้
แหม
ตอนผ่าตัดเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนผ่าตัดเป็นยังไง
พอไปถึงปุ๊บอีกวันหนึ่ง จะแบ่งเป็นสองท่าน คุณหมอปาร์คและคุณหมอโอ
เออ อ๋อเหรอหมอผ่าสองคน
อ่าคุณหมอปาร์คจะรับผิดชอบส่วนดึงหน้าผาก
อ่า
ทำตา แล้วก็ลิฟต์หน้า
อืม อืม
ส่วนหมอโอจะทำรับหน้าที่ในการทำจมูก
อืม
แล้วก็ผ่าตัดโหนกแก้ม
อ่า
เออ
แต่ว่าวันเดียวกัน
สองวัน
สองวันเลย
ทำ ลดขนาดหน้าผากแล้วก็ตาก่อนวันแรก
เออ
วันแรกชิวๆมากไม่เจ็บเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ไม่เจ็บเลยจริงๆใช่ไม่เจ็บเลยเดินออกมากินข้าวเซเว่นเป็นนางเอกหนังเกาหลีซีรีส์นั่งในเซเว่นดูเด้อ
ก็คือยาชาทำงานปกติไม่รู้สึกเจ็บไม่ปวด เออ
ไม่เจ็บ
เออ
ส่วนวันที่สองปุ๊บเซ็ตใหญ่
แล้วตื่นขึ้นมามันรู้สึกยังไงมันเจ็บไหม
มันสลึมสลือมันยังไม่เจ็บ มันชา มันสลึมมันอื้อเอออ่ะอยู่มันยังไม่บวมแต่พอยิ่งดึกไปยิ่งไปหน้าเริ่มกลายเป็นอึ่ง
เออ อืม คือมันบวมขึ้นช่วงสองสามวันแรกมันจะยิ่งบวม
มันบวมขนาดที่ว่ามันเหมือนอึ่งกัดเม่าอ่ะ
เออ
มันพร้อมที่จะบบตลอดเวลาถ้าสมมติเอาเข็มมาบองอ่ะ คือบบแล้วนะคะระเบิดแล้วนะคะ
บเลย เออ
สะใจมาก แล้วคือวันที่จะต้องกลับไปที่โรงพยาบาลเพื่อเช็ค
อ่า follow up
แล้วตาปิดอย่างนี้ หนูเวลาเดินต้องทำอย่างเงี้ย ต้องตีตาเดินอย่างเงี้ย
แล้วเดินไปเองเหรอจากโรงแรมเหรอ
เดินไปเอง แต่มันใกล้ไม่เป็นไร
เอออ่ะแล้วดูแลยังไงเรื่องการบวมพี่โอ
การบวมคือเขาประคบ cool pack ใช่ไหมเขาเรียกว่า cool pack หมอจะให้มา
เออ
cool pack แต่ cool pack อะ เวลามันมันเย็นแล้วมันก็ต้องอุ่นเนาะ
อ่า
นี่ก็เลยแบบ เอ๊ะจะเอาอะไรประคบดี
เออมันเย็นไม่ทันแล้ว
เออมันเย็นไม่ทัน นี่ก็เลยแบบ ตอนแรกนี่ซื้อเจลลี่มากะจะมากิน
เออ
นี่ก็ถือปุ๊บ
เออ
เอ๊ะ มันก็เย็นได้เหมือนกันนี่หว่า ก็ลองประคบหน่อยสิก็
<laughs> เออ
บบอ่าได้
บบเข้าไป
อ่าอ่าอ่าก็ซื้อมาเลยวันนึงก็ซื้อมาเลยหกอันเจ็ดอัน ก็เปลี่ยนกันมันเลิศแล้วมันพอดีตาหนู
เออ
มันปุ๊บมัน หายบวมเพราะอันนี้ด้วยนะคะ
ดี ไอ วาย เหรอ
ดี ไอ วาย
คือเยลลี่เยลลี่แบบดูดอะเหรอ
by Jelly ใช่อันอันซองเล็กๆเนี่ย
เออเออ
เออซื้อมานะคะ แนะนำนะคะ มันลดเนี่ยเนี่ย
เพราะครูแพ็กเย็นไม่ทันก็เยลลี่ต่อ่
ใช คุณบอกว่า
เออ
อย่านอนเยอะ
อ่าเพราะอะไรอืม
อ่าคุณให้เดิน
ต้องเดิน
ใช่ไม่งั้นมันจะบวม
อ่ะใช่เพราะว่ามันให้มันเลือดมันไหลเวียนไง
อ่านี่ว่าเอาได้สิคะเดินใช่ไหมคะได้ค่ะ
เออ
ไปวังเลยค่ะ
อ๋อที่หนูเดินไปวางนี่คือไปเพื่อให้มันลดบวม
ใช่ไปวังเกาหลีสองวันเลยนะคะ
เออ
สะใจแล้วหนูก็รู้วังเกาหลีใหญ่จะตาย
มันกว้างแล้วหนูไปเข้าทางไหน
กว้าง คือ
เหมือนหนูไปเข้าด้านหลังปะวังเกาหลีอะ
ว่าทำไมรู้
เออนี่ดูในสตอรี่
เหมือนสัม เออนี่ก็ไม่รู้ว่าอันไหนหน้าวังหลังวัง
เออ เออ
แล้วก็กดเข้าไปแท็กซี่ก็ไปลงที่นี่แหละค่ะหลังวังแล้วอีนี่ก็เข้าไปนี่ก็นึกว่าเอาตรงนั้นแหละตำหนักใหญ่นู่นนั่นนี่พอปุ๊บ
ปึ๊บ เออ เออ
เหมือนในใจในจังกึมอ่ะ
อ่า
คือจะเป็นตำหนักพระสนมที่เป็นเออนู่นนั่นนี่แล้วเป็นห้องครัวเป็นนั่นเป็นนั่นแล้วเต๋มาประมาณสองแล้วก็หลังเขาว่านะอู้เต๋มาว่า
เออเล็กๆยิบยิบย่อยอืม เออ
ไอ้เงี้ยเอ้าเขาจะประมาณนี้แหละอีกจะออกละ
เออ อืม
ขอไปทางนี้อีกหน่อยเนาะมันคืออันไหนนะตรงไหนพอเดินไปปุ๊บทะลุไปปุ๊บเป็นห้องพะโล้งใหญ่ๆเจ้า
เออ เออ
ที่ไอ้อย่างเขาเรียกชื่ออะไรนะ
เป็นแบบอ่าอ่า
ขยองบ็อกคุงขยอง
อ๋อเคียงบล็อกคุง
เอาเคียงบ็อกคุงเออนั่นน่ะตีใหญ่กว่าอ๋อระบบอยู่ที่ตำหนักสนม
เออ เออ
ถึงสามโมง เพิ่งมาเจอ
ก็คือไปเดินตำหนักสนมแบบยิบย่อย
อืม อืมอีกวันหนึ่งก็จะไปเมียงดงไปซื้อ
อ่า เครื่องสำอางเหรอ
นู่นนั่นนี่ไปเออ
แล้วคนมองไหมทำศัลยกรรมแล้วไปเดินเที่ยว
เขาคงจะชินแล้วล่ะ
เนาะ
เออก็มีคนพันอยู่นะ
ผ่านเยอะมันยิ่งจ้านอยู่นอนนะคืออภุจองอภุจองคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมืองหลวงแห่งคลินิกศัลยกรรม
ย่าน ใช่
คือทุกคนเนี่ยจะออกมากินข้าวใช้ชีวิตอะไรกันก็คือพันผ้าเป็นมัมมี่กันอยู่ตรงนั้นเยอะแยะ
ก็โรงแรมนี่อ่ะ
อืม
ก็ทั้งตึกกันนี่ว่าเพราะถ้าลงมากันปุ๊บนะก็อีกหนึ่งกับพันผ้าอีกหนึ่งกับอ่ารู้เลยว่าหน้าเนี่ย
อืม เออ เออ
เพิ่งผ่านมีดหมอ
เออแล้วราคาล่ะมันยังไงพี่โอ
โอ้ อ่าเป็นคำถาม
หลายคนแบบอุ้ย มันจะแพงหรือเปล่ามันยังไงการทำศัลยกรรม
เป็นคำถามที่อยากรู้
ใช่ทำศัลยกรรมเกาหลีกับคนอยากรู้
ทุกคนอยากรู้ คือทั้งเซตเนี่ยทั้งเซตเนี่ยที่ประเมินมาประมาณ
อันนี้คือเซ็ตใหญ่ของเราอะ
เซตใหญ่ของเราเนาะประมาณถ้าเป็นเงินบาทก็จะประมาณอ่า
อืม
หนึ่งล้านกลางๆประมาณล้านกลางๆ
เออ ร้านกลางๆเหรอ
ใช่
ร้านบาทด้วยนะไม่ใช่ร้านวอนนะหรอ
ใช่ ล้านกลางๆใช
ไม่แต่ว่าหนูทำเรื่องแบบกระดูก เรื่องซิลิโคนเรื่องเอาซี่โครงเอาหลังหูอะไรมาใส่
่ หนุ่มเซตใหญ่อยู่นะ
ดึงอีก เออ
ตัดกระดูกในเรื่องใหญ่อยู่นะ
ดึงนงดึงหน้าอีกมันก็เยอะนะ
เออใช่มันก็เออหลายสิ่ง
อืม แต่ก็ทำมาเรียกว่าครบเซ็ตใหญ่ครั้งเดียวจ่ายเป็นล้านกว่าบาท
ใช่
เราถือว่าคุ้มค่าไหมล้านกว่าบาทที่แลกไป
คุ้ม คุ้มมากคือตั้งแต่ไปที่เกาหลีอะคติประจำใจของตัวเองเปลี่ยนไปเออเปลี่ยนไปว่าคติประจำใจใหม่คืออย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองสวย
อืม เออ
ให้ไปหาหมอที่เกาหลีก่อน
อ่า
เนาะ เออนี่บอกนะ
นี่สวยจ้ะ
นี่บอกนะอย่าคิดว่าตัวเองสวย
หนูนี่เวลาเจอ
ให้หมอที่เกาหลีจับหน้าดูก่อนแต่ถ้าใครแบบยังไม่อยากเซ็ตใหญ่ก็ทำแบบทีละอันก็ได้อะไรที่มันมีปัญหาที่แบบเอาปัญหาเยอะที่สุดอะไรเงี้ยทำก่อนจมูกก่อนก็ได้ตาก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ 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 พักฟงพักฟื้นไม่ต้องใช้เวลานานเนาะ
ใช่
เออแล้วควรจะต้องมีคนไปด้วยจริงไหมการไปทำศัลยกรรมที่เกาหลี
ก็แล้วแต่คนแล้วแต่เคสว่าทำอะไรเซ็ตใหญ่ไหมสำหรับนี่ก็ถือว่าใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่
อ่ะแต่นี่ไปคนเดียวได้
แต่จริงๆอ่ะควรจะมีเพื่อน
แต่จริงๆควรที่จะมีคนไปเพราะว่าวันสองวันแรกมันจะวิบากในการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ายกแขนกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
มันวิบากวิบากจริงๆ
ไปซื้อคงซื้อของให้หน่อยอะไรอย่างนี้เออ
ใช่ มันวิบากมาก
อืม
แต่ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แต่ถ้ามีเพื่อนก็ดี
เออ เพื่อความสุขสบายก็เอาเพื่อนไปด้วย
ใช่และที่สำคัญคนที่สายตาสั้นมากๆอ่ะ
อืม เออ
ไม่ควรที่จะไปคนเดียวเพราะว่าเวลาเราทำส่วนอะไรตรงเนี้ยมันจะมีแบบผ้าเพ้อพันเนาะ
อืม อืม
เออแล้วใครที่ทำตาด้วยอย่างเงี้ยเขาจะไม่ให้ใส่คอนแทคเลนส์
อืม อืม
เออแล้วเวลาใส่แว่นมันมันก็จะวิบากนะมันเป็นผ้าปันน่ะ
อ่าแล้วหน้ามันบวมมันอะไรมันใส่ไม่ได้อีก
ใช่ มันวิบากแล้วมันจะใส่ไม่ได้แล้วเราจะอยู่ในโลกแห่งความแบบดูไม่ชัดอ่ะ
อืม เออ
แล้วนี่ไปเกาหลีแบบดูอะไรไม่ชัดนะ
เออ
เออแล้วเนี่ยสั้นแค่สองร้อย
เออ
ขนาดสองร้อยยังแบบอย่างเงี้ย เวลาจะดูอะไรแบบดูป้ายอะไรเงี้ยต้องเอาเอาโทรศัพท์ถ่ายเอาแล้วก็มาดูอ่ะ
เออ เอาเหรอ
เออมันวิบากถ้าคนสั้นห้าร้อยหกร้อยทำยังไงชีวิตอะไปคนเดียวอะ
ก็ยิ่งมองอะไรไม่เห็นเลยไม่ได้นะ
ไม่ได้ข้ามถนนขนมไม่ได้เลย
มีฟงมีแฟนแล้วก็ชวนแฟนไปชวนเพื่อนสนิทไปเออ
ใช่ เออ
อ่ะสุดท้ายให้พี่โอฝากหน่อยโรงพยาบาลเอกหลังจากที่เราเป็นผู้ไปทดลองใช้บริการมาจริงๆ
อ่ะ ใช่ทดลองจริงทำเองก็ฝากหน่อยนะคะถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะปรึกษาปัญหาเอ่อเรื่องของศัลยกรรมว่าจะทำอะไรดีนู่นนั่นนี่นะคะสามารถทักเข้าไปในช่องทางออนไลน์ของทางโรงพยาบาลศัลยกรรมเอทประเทศเกาหลีได้เลยนะคะบอกว่าจะเป็น ไอ จี TikTok Facebook YouTube ได้หมดเลยมีทีมงานพร้อมที่จะตอบอย่างรวดเร็วที่สุดเจ้า
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคสำหรับนี้อ่ะขอบคุณค่ะ
สามสองหนึ่งอ่ะ insert เจ้า
หน้าคนเนาะไม่ใช่ต้นไม้
เอออ่ะ